สวัสดีครับ บอกว่าครับบอกว่านี่ขั้นตอนสองเลยนี่ ทำงานครับทำงานมื้อนี้ หมู่บ้านนี่ก็หยุด ไปเราบ่ได้เฮ็ดงานหมู่บ้านนี่ มาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำงานสู้กันต่อไป แต่ละวัน
ห้องละเอาห้องเด้อ แล้วก็บ่ทันเบิดแล้วเด้
อืม
ยังบ่ออกมีหมอ เฮ็ดแนวใด
รอยต่อมันก็เป็นอย่างนี้ และนี่คือรอบของเก่า ลอกของเก่าต้องเอาน้ำอันนี้นะครับลอกออกครับติดวอลเปเปอร์ บางหมองก็ลอกยากบางหมองก็ลอกง่าย บ่คือกัน มื้อนี้3ห้องจักสิแล้วบ่แล้วหรอก เท่านี้นะครับผมเฮ็ดงานก่อน